ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาค่าความจริงของประพจน์นะคะค่ะ ทวนย้อนนะคะ อาจารย์จะถามว่าประพจน์นะคะใน 1 ประพจน์เนี่ยจะแสดงค่าความจริงของประพจน์ออกมา 2 ค่านะคะค่ะ1ประพจน์นะคะ แสดงค่าความจริงออกมา 2 ค่าก็คือค่าจริงกับค่าเท็จนะคะอ่ะแสดงออกมา 2 ค่า ถ้า 2 ประพจน์นะคะ2ประพจน์จะแสดงค่าความเป็นจริงนะคะ ค่าความจริงของประพจน์ออกมาทั้งหมด 4 ค่าด้วยกันนะคะค่ะ โดยที่ 1 ประพจน์เนี่ยแสดง 2 ค่าคือจริงกับเท็จ ส่วนประพจน์ P ประพจน์ Q นะคะ จะแสดงค่าความจริงออกมานะคะ เหมือนกันนะคะค่ะดังนั้นประพจน์ P เป็นจริง ประพจน์ Q เป็นจริง และประพจน์ P เป็นจริง ประพจน์ Q เป็นเท็จนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าประพจน์ P เป็นเท็จนะคะ ประพจน์ Q เป็นจริง ประพจน์ P เป็นเท็จนะคะ ประพจน์ Q เป็นเท็จนะคะ ซึ่งแสดงค่าความจริงออกมาทั้งหมด 4 กรณีด้วยกันนะคะ ก็คือกรณีเป็นจริงทั้งคู่นะคะ จริงเท็จ เท็จจริง แล้วก็เท็จกับเท็จนะคะ ถ้า 3 ประพจน์นะคะ 3 ประพจน์จะแสดงค่าความจริงออกมาทั้งหมด 8 ประพจน์8 กรณีด้วยกันนะคะ8 กรณีด้วยกัน ถ้า 4 ประพจน์จะเท่าไหร่คะ4ประพจน์แสดงค่าความจริงออกมากี่กรณีรู้ไหมคะค่ะ วิธีการนะคะ ถ้ามันมากกว่า 3 ประพจน์นะคะ ที่ยกตัวอย่างมาให้นะคะ มันจะแสดงค่าความจริงโดยเอา 2 ยกกำลัง n นะคะ n นั่นคือจำนวนประพจน์ สมมุติว่ามีทั้งหมดครูให้มาทั้งหมดคือหาค่าความจริง 4 ประพจน์ 4 ประพจน์จะได้ทั้งหมดกี่กรณี เราก็เอา 2 ยกกำลัง 4 นะคะ เอา 2 คูณกัน 4 ครั้ง 4 คูณ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 8 2 16 เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 4 ประพจน์ขึ้นไปจะแสดงค่าความจริงทั้งหมด 16 กรณีนะคะ 3 ประพจน์ 8 กรณี 2 ประพจน์ 4 กรณี 1 ประพจน์ 2 กรณีนะคะอ่ะต่อไปนะคะมาดูนิยามบ้างนะคะ อันนี้นิยามนี้คือพยายามนะคะจำให้ได้นะคะ นิยามประพจน์นะคะ2ประพจน์นะคะ เชื่อมด้วยคำว่าและนะเชื่อมด้วยคำว่าและนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือคำว่าและ เชื่อมด้วยคำว่าและจะมีค่าความจริงเป็นจริง ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อ2ประพจน์นะคะ2ประพจน์ เป็นจริงทั้งคู่นะคะคำว่าเป็นจริงทั้งคู่สังเกตนะคะ ประพจน์ P เป็นจริง Q เป็นจริงผลออกมาจะเป็นจริงนะคะ ส่วนกรณีอื่นเป็นเท็จนะกรณีอื่นเป็นเท็จนะคะ ถ้าสลับกันหรือเป็นเท็จทั้งคู่จะเป็นเท็จ ดังนั้นถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและจะแสดงค่าความจริงเป็นจริงก็ต่อเมื่อ2ประพจน์แสดงค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่นะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือหรือนะคะ หรือจะมีค่าความจริงเป็นเท็จก็ต่อเมื่อนะคะ 2ประพจน์เป็นเท็จทั้งคู่นะคะ อยู่ตัวนี้นะ2ประพจน์เป็นเท็จทั้งคู่ แสดงค่าความจริงออกมาเป็นเท็จนะคะ ส่วนกรณีอื่นเป็น จริงนะคะ กรณีอื่นเป็นจริง ต่อไปนิยามต่อไปนะคะ สัญลักษณ์นี้คือถ้าแล้วนะคะ สัญลักษณ์ถ้าแล้วจะแสดงค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวนะคะ ก็คือประพจน์ P เป็นจริง ประพจน์ Q เป็นเท็จนะคะ P ก็คือประพจน์แรก Q คือประพจน์ที่2นะคะอ่ะประพจน์ P เป็นจริง ประพจน์ Q เป็นเท็จผลออกมาจะเป็นเท็จนะคะ ส่วนกรณีอื่นเป็นจริงนะกรณีอื่นเป็นจริงอ่ะต่อไปนะคะ นิยามต่อไปก็คือถ้าแล้วสัญลักษณ์ถ้าแล้ว จะแสดงค่าความจริงอยู่2ค่านะคะ ก็คือ2ประพจน์แสดงค่าจริงทั้งคู่นะคะ แสดงค่าจริงทั้งคู่จะได้จริงนะคะ ถ้าแสดงค่าเท็จทั้งคู่นะคะ จะได้จริงนะคะ กรณีอื่นเป็นเท็จนะ กรณีอื่นเป็นเท็จนะคะ ต่อไปนิยามต่อไปก็คือนิเสธ สัญลักษณ์นิเสธนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตรงข้าม เพราะฉะนั้นเราต้องดูประพจน์ก่อนนะคะ ประพจน์นะเป็น P นะคะ ประพจน์เป็น P ถ้า P เป็นจริงนะคะ นิเสธปุ๊บจะกลายเป็นเท็จ แต่ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธก็จะกลายเป็นจริงนะคะ กลายเป็นจริงนะคะ แนวในการหาค่าความจริงนะคะ ก็คือให้เราแยกประพจน์พิจารณานะคะ แล้วก็พิจารณาตัวเชื่อมนะคะ แล้วใช้บทนิยามนะคะ ในการแสดงค่าความจริง โดยนะคะทำตามลำดับคือทำในวงเล็บก่อน แล้วทำนอกวงเล็บ และดูตัวเชื่อมนะคะ ตัวเชื่อมนะคะ แล้วดูบทนิยามของตัวเชื่อมนะคะ ก็จะได้ค่าความจริงออกมานะคะ ตัวอย่าง เขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัดตากนะคะ เขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัดตาก เขื่อนอุบลรัตน์อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ดูตัวเชื่อม ตัวเชื่อมก็คือและนะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวเชื่อมที่เป็นและ คราวนี้มาหาประพจน์ก่อนนะคะ ประพจน์แรกครูจะให้เป็น P นะคะ ก็คือเขื่อนภูมิพลมีค่าความจริงนะคะ เป็นจริงนะอยู่จังหวัดตากเป็นจริง เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะสองกรณีนี้เป็นจริงทั้งคู่ เป็นจริงทั้งคู่นะคะ เชื่อมด้วยคำว่าและตามคำนิยามนะคะ เป็นจริงทั้งคู่นะคะ จะแสดงค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ตามคำนิยามของและนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป3น้อยกว่า4 3น้อยกว่า4เป็น 3น้อยกว่า4เป็นจริงนะคะเป็นจริง ต่อไป3บวก5เท่ากับ7เป็นเท็จนะคะเชื่อมด้วยคำว่าหรือ เชื่อมด้วยคำว่าหรือสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเชื่อมด้วยคำว่าหรือผลออกมาจะเป็นจริงหรือเท็จคะ หรือจะมีกรณีที่เป็นเท็จคือทั้งคู่นะคะเป็นเท็จทั้งคู่ผลออกมาจะเป็นเท็จนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เป็นจริงกับเท็จผลออกมาจะเป็นจริงนะคะผลออกมาจะเป็นจริง นะ อ่ะต่อไปนะคะต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าแล้วนะถ้าแล้วตัวเชื่อมนะคะ3น้อยกว่า4นะคะ3น้อยกว่า4เป็น จริงนะคะ3บวก5มากกว่า4บวก9เป็น เท็จนะคะเป็นเท็จเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนะคะนี่สัญลักษณ์ถ้าแล้วนะคะ เรามาหาค่าความจริงนะคะค่าความจริงถ้าแล้วนะคะถ้าแล้วจะมีเท็จอยู่ค่าเดียวคือประพจน์ P เป็นจริงประพจน์ Q เป็นเท็จนะคะถึงจะได้เป็นเท็จนะคะกรณีอื่นเป็นจริงดังนั้นมาดูซิว่าประพจน์แรกนะคะ P เป็นจริงประพจน์ Q เป็นเท็จนะคะตามนิยามเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นเท็จนะคะ ต่อไปนะคะ6หาร2ลงตัวนะคะก็ต่อเมื่อ6เป็นเลขคี่นะคะ ตัวเชื่อมคือก็ต่อเมื่อ6หาร2ลงตัว6หาร2ลงตัวจริงนะคะ6เป็นเลขคี่เป็นเท็จนะคะเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อนะเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ ผลออกมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ ถ้าตามคำนิยามนะคะจะเป็นจริงอยู่2กรณีนะคะก็ต่อเมื่อก็คือ2ประพจน์เป็นจริงทั้งคู่ได้จริงแล้วก็เป็นเท็จทั้งคู่ได้จริงนะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นจริงกับเท็จดังนั้นผลออกมาจะกลายเป็นเท็จนะคะ ต่อไปนะคะมีคำว่านิเสธอยู่นะคะคือตังไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ของไทยนะคะตังไม่ได้นะคะเราวงคำว่าไม่ได้ก่อนไม่ได้นี่คือนิเสธนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนประพจน์เราจะเขียนแค่ตัง อยู่ทางภาคใต้ของไทย เพื่อให้แสดงเป็นค่าความจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรังอยู่ทางภาคใต้ของไทยนะคะ เป็นจริงนะคะ เป็นจริง พอเป็นจริงปุ๊บใส่นิเสธเข้าไปก็จะกลายเป็นเท็จนะคะคำตอบข้อนี้คือเท็จนะเป็นจริงนะคะ เป็นจริง ใส่นิเสธเข้าไปนะคะ ผลออกมาก็จะกลายเป็นเท็จนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ มาดูตัวนี้ครูให้เป็นสัญลักษณ์ครูโดยครูบอกว่า A B นะคะ C A เป็นจริง B เป็นเท็จ C เป็นจริงนะคะ เวลาพิจารณาให้พิจารณาทีละประพจน์แล้วดูทำที่วงเล็บก่อน แล้วค่อยทำนอกวงเล็บนะคะ ตามลำดับ เพราะฉะนั้นนะคะดูในวงเล็บ A เป็นจริง B เป็นเท็จนะคะ B เป็นเท็จ เชื่อมด้วยคำว่าและผลออกมาเป็นจริงนะคะ นึกไม่ออกให้ดูผลออกมาเป็นเท็จนะคะ นึกไม่ออกให้กลับไปดูที่นิยามนะคะ นิยามในสไลด์อาจารย์ก้าวใส่ไว้ให้แล้ว ต่อไปนะคะ C เป็นจริงนะคะ เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าแล้ว ถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้วจะมีเท็จอยู่กรณีเดียวคือประพจน์แรกเป็นจริง ประพจน์ที่2เป็นเท็จนะคะ ส่วนกรณีนี้ประพจน์แรกเป็นเท็จ ประพจน์ที่2เป็นจริง ผลออกมาจะเป็นจริงนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือค่าความจริงแสดงออกมาเป็นจริงนะคะ อ่ะดูค่าความจริงนะคะ ตัวนี้มี2ประพจน์คือ P และ Q แสดงค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่นะคะ เป็นจริงทั้งคู่ทำในวงเล็บก่อนนะคะ P เป็นจริงนะคะ Q เป็นจริงแต่มีนิเสธก็จะกลายเป็นเท็จนะคะ เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วนะคะ ตามนิยาม ประพจน์แรกเป็นจริง ประพจน์ที่2เป็นเท็จผลออกมาจะเป็นเท็จนะคะพอเป็นเท็จปุ๊บเห็นคำว่านิเสธข้างหน้าวงเล็บเลย แล้วโยงเลยไม่ต้องไปใส่ตัวอะไรนะคะ โยงมาที่ F เลยนะคะ หรือที่เท็จนะคะ ผลออกมาก็จะกลายเป็นจริงนะคะ อ่ะใบงาน 1.3 นะคะ 1.3 เดี๋ยวเข้าไปทำ 1.3 ได้เลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ยใช้โจทย์ของใบงาน 1.2 ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโจทย์เดียวกันแค่เรามาแสดงหาค่าความจริง เพราะ 1.2 คือเขียนประพจน์นะคะ และเชื่อมด้วยคำเชื่อมนะคะ พอ 1.3 เนี่ยโจทย์ตรงนั้นเราจะมาแสดงหาค่าความจริงนะคะค่ะทำใบงาน 1.3 ได้เลยนะคะ